เอาละพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการวิททีวีแล้วก็มาอยู่กันใน Roblox Keyword ของเราซึ่งวันนี้เราจะไปทัวร์กันประเทศไทยเลยอาจจะไปนอกโลกด้วยอาจจะไปแบบต่างประเทศด้วยอะไรประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเจอ map อะไรนะเปิดมาก็ต้องไปเที่ยวพัทยากันก่อนเลยนะเป็นเมืองที่ฝรั่งรู้จักเขาคิดว่าเราเป็นประเทศพัทยาด้วยซ้ำทำไมวะ
เฮ้ยประเทศพัทยา
ทำไมต้องถามว่าเวลามาไทยต้องไปที่ไหนต้องไปพัทยามันมีดีอะไรต้องไปที่ Walking Street สิไหนดูที่มีอะไรบ้างพัทยา Walking Street แต่ลองตามเข้ามาดูดีเห็นเขาทำหน้าปกสุดยอดเลยนะเฮ้ย Walking Street <laughs> เอาแล้วไงเอาแล้วมันมีอยู่แค่นี้
เฮ้ยแปลงร่างเป็นสาวไว้ด้วยดูเหยียบ
และอยากจะเป็นมานานแล้วไง
แล้วทำไมเรามีมีดด้วย
เอาแล้ว โดนสาวพัทยาปล้นตังค์ไว้ไง ไอ้พวกฝรั่งแก่มึงโดนแล้วล่ะ เอาเงินมา เอาละกูว่าอันนี้ดีกว่าแล้วพัทยาบีชหาดพัทยาอันนี้แหละน่าจะสมจริงมากกว่าเพราะว่ามันแบบว่ากดไลค์เยอะมากเลยเอาละอุ้ยโคตรเหมือนเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยนี่พัทยาจริงๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ยแบบทำสวยจังอ่ะ
พัทยา
เอาระวังนะเบเกตเดี๋ยวมันให้มึงเล่นสปีดโบ๊ทนะไม่จ่ายมันจะพามึงไปกระทืบนะเบเกต
<laughs>
ขู่เลย
ขโมยสปีดโบ๊ทขโมยโบ๊ทนะ
เฮ้ยได้ขับได้
เฮ้ยไปได้เหรอไปเลยพี่ไปตรงเรือสำราญตรงนั้นเอาขับไม่ได้มันบอกต้องมี member เฮ้ยดูดิคนมีมันนี่แม่งมีเงิน34 ปีเลย <laughs>
<laughs>
รวยจังวะ
ไปแบบย่านที่คนเยอะๆไหม
นี่เดินไปย่านที่คนเยอะๆเด้โอ้ย
เฮ้ยมึงดูป่าข้างหลังเลยสุดโหดเลย
ไหนล่ะที่ฝรั่งเขาชอบซื้อกันมันอยู่ตรงไหนวะ
<laughs>
ไม่น่าใช่แถวนี้ <laughs> ผมว่า
กูหมายถึงข้าวผัดกับผัดไทยเอาแล้วเรือรบตอร์ปิโดเอ้ยกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีตอร์ปิโดด้วย
ด้วยมีด้วยสามลูก
เอาไว้ยิงปลาฉลาม เฮ้ยไอพี่จะยิง
เฮ้ยกูควบคุมได้
พี่ยิงเลย
เฮ้ย แล้วพี่ยิงเลย
ยิงไปยังตรงนั้นบียิงไปทางแรกโดนัลพี่ระเบิดพวกแฟนชายไอ้กันทิ้งเด้นี่มันประเทศไทยเว้ย
<laughs>
5 minutes later.
แมปทหารพวกกูโดนปลดยศเลียงว่าข้อหาไม่เข้านาน
เหี้ย
โดนปลดหรือยังวะหรือยศขึ้นวะ โอ้โห
มึงยศอะไรอ่ะ
ไอ้กูเป็น marshal
เฮ้ย
ไอ้ marshal
มึงยศขึ้นจริงๆด้วย
ไอ้กู marshal
ด้วย
แกก็ขึ้นไปแกก็ยศขึ้น
คลาสสามเมเจอร์
ไอ้ marshal เอาละวันเลยไงกูทีนี้
อ้าวแล้วไง
ไหนว่ายศใหญ่เขาแต่งตัวยังไงวะพี่พี
เออ
ต้องใส่หมวก marshal เอาแล้วกูบ้าอำนาจแล้วไงตอนนี้ชุด marshal
เฮียแม่งเป็นจอมพลเลย
เฮ้ยมาแล้วมาเชลมาเชล
โอ้โห แม่งยศใหญ่กูเยอะเลยอะ
โอ้ย BM19 M4 ข้าบาย เฮ้ยมาดิ นายพลขอสั่งให้ทุกคนเข้ามา นายพลขอสั่งให้ทุกคนเข้ามาดี ไอ้แม่งการทำงานของมาเชล
มันมีแบบประกาศด้วยเดี๋ยวกูดูคำสั่งอะแบบประกาศบอกให้ทุกคนเข้ามาเลย เฮ้ยพี่เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเอาเลยพี่ใครอยากฝึกเข้ามา
ใครอยากฝึกเข้ามา
กู reload รอแล้ว
ไอ้ทุกคนปลดทำไงบูม
ไอ้ปลดก็ไม่ต้องเล่นหรือวะ เฮ้ย เข้ามาดิ ไม่มีใครหลงกลเลยอ่ะ
ทำไมไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะ
ผมแจ้งดิสดีไหมเชิญ ใครเข้ามาให้ออกคลิปใครเข้ามาให้ออกคลิปแม่งเข้ามากันเต็มเลย
กูโดนดึงบูมโดนแล้วโดนตักเตือนแล้ว
เดี๋ยวจะลดยศ
เฮ้ยเดี๋ยวโดนรถเยอะ
พี่
เฮ้ยพี่นิสัยไม่ดีเลยนะ
เดี๋ยวโดนรถเยอะ ก็มึงบอกให้กูทำอ่ะ
นิสัยไม่ดีเลยนะทหารพี
ไอ้เหี้ย แต่กูก็ได้บอลนะ
ไอ้ยังกูจอมพลนะ
เฮ้ยใช้คำสั่งเล่นเลยเขาว่าพี่บูมแล้ว
ใช้คำสั่งเล่นเหรอครับ
เออเนี่ยเขาว่าพี่บูมแล้ว
ใช่
ประกาศเลย
เฮ้ยระวังนะพวกมึงอะกูเป็นจอมพลนะเว้ยยศใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะเว้ยแม่งมียศห้าผู้เท่าไหมวะ ไอ้เกียร์ห้าผมแม่คุณเป็นทหารเพราะคุณเป็นไพเรต ไอ้เหี้ยมึงต้องโดนประหารแล้วค่ะหัวมึงเยอะเกินไป
แม่งยศมึงสวย
เฮ้ยลูฟี่วิ่งไปแล้วเกียร์เป็น ไอ้เกียร์ฟิ
ติดเลย
ไม่เกียร์ห้าไปแล้ว
หมวกหลุดเลย
เฮ้ยเขาอยากถ่ายรูปด้วย
ไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่าย ไม่ให้ถ่าย ไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่ายคุณเป็นใครมาขอถ่ายรูปกับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมจอมพลเลยนะเว้ยแม่งมันจะมีไอ้ทหารชั้นประทวนมาขอจอมพลถ่ายรูปเหรอในชีวิตจริงอะพี่ไม่มี แม่งกูไปใส่ชุดหน่วยรบพิเศษดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใคร แอบเข้ามา ไอ้เดินมาเจอจอมพลเขาให้
โชว์พอดีอย่างนี้เลย
ไอ้หมอนี่เอาดาบมาไงดาบอัพแอบ เพ่
ไม่ตาย
ไอ้มึงไปยิงดาบมาทำไมอ่ะ
5 minutes later.
ไอ้เหี้ยกูจะใส่หมวกลูฟี่อันนี้ ไอ้กูใส่หมวกลูฟี่
บอกลูฟี่ไรทหาร
ไอ้กูใส่หมวกลูฟี่ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่พวกลูฟี่
มันคือหมวกลูฟี่ไอ้สัตว์แม่งถ้าลูฟี่เป็นทหารไอ้เหี้ยแม่งมึงคิดดูดิอาใครดูยื่นหมวกนี่ไง คอยเอามาคืนตอนเป็นจอมพลนะลูฟี่
หมวกแม่งไม่เท่เลยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยลูฟี่กูใส่หมวกได้ที่คอได้ที่คอแล้ว Life in Thai Police Friend น่ะจะให้ยศกูแบบนี้ด้วยไหม ให้กูเป็นจอมตำรวจไหม
เจ้าตำรวจ ไอ้ชื่อก็ไม่เท่เลย
เอาแล้วกูเป็นใครเนี่ยกูเป็นประชาชนนะมึงระวังนะไปอีกแมปยศกูสูงนะไหนดูดิลองเป็นตำรวจบ้างดีกว่าตำรวจแม่งน่าจะอ่อนกว่าทหาร
ประชาชน ไม่มีใครเฝ้าด้วยซ้ำอ่ะ
ไอ้สถานีตำรวจไม่ต้องมีคนเฝ้าไม่เหรอเขาเดินเข้ามาได้หมดเลยเพราะบริการประชาชนไง
อ๋อ
ไอ้ขบวนตำรวจเต็มเลยมึงเห็นป่ะ
เออ เอาไปมั่วกับมันดิ
ผมมา
ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะไอ้แบบดีว่ะไม่มีใครไล่ยิงด้วย
สวนทางกันเลยก็ป
เฮ้ยได้ปืนเจี๊ย
ไอ้ปืนปลอม
เฮ้ย
ฝึกเฉย
ไอ้กูเป่านกหวีดใส่นะ
เฮ้ยแบบแม่งดีว่ะ
นกหวีดอุ่นคอเลยโดนยิง แม่งกูรู้ละเยี่ยกูจะเข้าไปขโมยนกหวีดมึง ผีเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้แม่งข้างในมีนกหวีดด้วย
เออกูได้ปืนมาเมื่อกี้แต่เป็นปืนปลอมอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้โดดวนรอบตัวมันยิงไม่โดนเลยนะ
เฮ้ยโด ด
ถ้าโดดวนรอบตัวมันยิงไม่โดนนะ
อ้าวแล้วกูได้นกหวีดก่อนอ่ะมึงทำไงอ่ะ
ได้ป่ะได้นกหวีดไหม
กำลังไปเอากำลังไปเอา
ก็เราไปเอา
ไอ้โดดวนรอบตัวโดดวนรอบตัวโดดวน
ไปเก็บมันเสียสมาธิอยู่ไปเก็บมันเสียสมาธิอยู่พี่ไปแล้วพี่ตรงไปเอานกหวีด
แม่งกูวิ่งไปด้วยเยี่ยไอ้กูเห็นมึงแล้ว
พี่
พี่ไปให้ได้นะพี่
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
มันวิ่งไปยิงมึงเต็มเลยพี่เข้าไปได้นะในประตูนั่นน่ะ
กำลังจะเข้าไป
เข้าไปเอานกหวีด
มายิงกูอยู่มายิงกูอยู่
พี่เข้าไปนกหวีดแล้วเป่าปิ๊ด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 มุมล่างซ้ายนะเป่าได้ แม่งแล้วกูมาถึงสถานีตำรวจละ กูขออนุญาต เสียงนกหวีด
แล้วกูเป่าใส่เลย
เจ้ากูนก ไม่โดนโดนโดน
วิ่งโดดรอบตัวมันบุมรอบตัวมันจุกรอบตัวมันยิงไม่โดน
เหี้ยหูแตกนะพวกมึงอ่ะ
แม่กูบากเลยเฮีย
นกหวีดติดคอเลย
กูหยุดก่อนมึงตายกูหยุดก่อน
เดี๋ยว พี่เสียงคุณดังมาถึงนี่เลยเหรอ
ไอ้ตำรวจมาเต็มเลยมันหลอกหูหลอกหู เฮ้ยมันยิงกูไม่หยุดเลย
ไอ้เหี้ยแม่งเป่าได้อย่างนานอะแม่งเป่าโคตรนานเลย
เสียงโคตรดัง
ไอ้แม่งบอลเลย
ไอ้แค่นี้พวกกูก็มีความสุขเลย แม่งเป่าเป็นนกเลย โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการเวททีวีแล้วก็ Roblox Keyword ของเราวันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างนะโหก็ถือว่าสนุกสนุกกันเลยทีเดียวเชียวนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปตั้งแต่กี้จุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย